กับคุณชลพรผมจิรพัฒน์และอาจารย์ล่ามและล่ามภาษามือวันนี้คุณสิริลักษณ์มณีรัตน์ครับ
ข่าวค่ำช่วงแรกวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศ พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2567 ณ พระลานพระราชวังดุสิต ซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของรัชสมัยรัชกาลปัจจุบันค่ะ ทีมข่าว NBT ค่ะได้รวบรวมภาพบรรยากาศอันทรงเกียรติ และก็ภาพน่าประทับใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
โบราณว่าเป็นข้าจอมกษัตริย์ ราชสวัสดิ์ต้องเพียรเรียนรักษา ท่านกำหนดจดไว้ในตำรา มีมาแต่โบราณช้านานคลัน หนึ่งวิชาสามารถมีอย่างไร ไม่ปิดไว้ให้ท่านทราบทุกสิ่งสรร หนึ่งกล้าหาญทำการถวายนั้น มุ่งมั่นจนสำเร็จเจตนา หนึ่งมิได้ประมาทราชกิจ ชอบผิดตริตรึกมันศึกษา หนึ่งสัตย์ซื่อถือธรรมจัญญา เหมือนสมาทานศีลไว้มั่นคง
กองผสม ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางขวา เรื่อง ขอเดชะ ฝ่าลองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จำนวน 11 กองพัน ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงตรวจพลสวนสนามพระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ กองผสม ขวา หัน จัดแถว เตรียมสวนสนาม
ไม่ไกลไกลไปกว่าสมควรการ หนึ่งผู้หญิงชาวในไม่พันผัว เล่นหัวผูกรักสมัครสมานถึงสามีทักรักใครในผู้บานถึงถูกกลิ้วทนทานไม่ตอบแทน
ของทหารรักษาพระองค์ในวันนี้ ขอขอบใจในไมตรีจิต และคำปฏิญาณ สัญญาจากใจจริงของทุกคน ขอสนองน้ำใจไมตรีนั้น ด้วยความจริงใจเช่นเดียวกัน ความพร้อมเพรียงเป็นสง่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้ เป็นนิมิตหมายอันดีว่า ทหารทุกหมู่ทุกเหล่า จะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ เพื่อความวัฒนาผาสุกของประชาชน จึงขอให้ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกัน และร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมือง ใช้ความรู้ ความสามารถ และสติปัญญา ปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่ อย่างมีเอกภาพ ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์ แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วน ก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ได้อย่างเที่ยงแท้ อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญ ทั้งของตนเอง และชาติบ้านเมือง อย่างยั่งยืน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งอำนาจแห่งความจงรักภักดีอันมั่นคงต่อประเทศชาติ จงบันดาลให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญและความสำเร็จในหน้าที่ทุกประการ
กองผสม ถวายความเคารพ ตรงหน้า ระวัง วันยา กด ยกออกอัพ
ขณะที่โดยรอบพระลานพระราชวังดุสิตนะครับพี่น้องประชาชนก็เดินทางมาร่วมชมพิธีสวนส